อย่างนั้นละ
ตักแก๋งน่ะ
ตักแก๋ง
ปี้ใจ๊หล้ามาตักแก๋งเนี่ย
หล้าใจ๊น้ำหอมหยังอะ หอมหอม เขยชอบขนาด
เพราะว่าหล้าไปซื้อมาไปเลยก็บ่ได้ถามเปิ้นว่ามันกลิ่นอะหยัง ยี่ห้อหยัง
หอมขนาดเลย วันนี้แต่งตั๋วน่าฮักดีเนาะหล้าเนาะ
เจ้า
โห หล้า
เจ้า
ก็เขยนั่งนี่โจ๊ะโมะน่ะ ก็ยังมานั่งตักเอาน่ะ
ฮะ หล้าต้องนั่งตักกา
เออ ตั๋วเป๋นละเอกละอ่อนน่ะ โอ้ มางอมหัวไง นั่งตักเอา
เจ้า เจ้า เจ้า
แต่
หล้า
เจ้า
ได้ยินก่อ
เจ้า
ปี้ว่าใด
นั่งตัก
นั่งตัก
เจ้า
นะ ปี้สั่ง เฮาก็ต้องทำต๋ามคำสั่ง
นั่งตักเนาะ
นั่งตัก นั่งตักเลยนี่ อะ ละ ละ ละ
อะหยังมาต๋ำก้นหล้าเนี่ย
ฮะ
อะหยังต๋ำก้นมันดูๆ ดีๆ เนี่ย
อันนี้ละ
ฮะ
หัวฟักทอง
อ๋อ หมอ
ละ
เจ้า
นี่อบอุ่นจังเลยเนาะ แก๋งนี้น่าจะลำขนาด
<laughs>
เฮาทำต๋ามคำสั่งอีกตี้อย่างถูกต้อง เจ้า อย่างเคร่งครัดนี่คือก๋านนั่งตัก หล้านั่งตักเขยบ่ได้นะ สงสัยเขยถ้าจะยืนตรงบ่ได้แล้วฮะ
ก็เขยเป๋นหยัง
เขยเจ็บแอว
โอ้ย เอวบ่ดีแล้วกาบ่ดีเนี่ย
เออ เปิ้นใจ๋น้ำหอมแล้ว โอ้ หอมหอม
เหาะ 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 อะหยังกั๋นบ่าเดี่ยวนี้ปี้เขยกับอีหล้า
โอ้
อะหยังกอดกั๋นป้อมบ่าเดี่ยวเนี่ย
ก็ทำต๋ามตี้สูบอกตะกี้ สูบอกว่านั่งตัก บอกหื้ออีหล้านั่งตักอะ
อ้า มันบ่ใจ้นั่งจะอี้จะไต
นี่หยังอ่ะ โห ก็นั่ง เอ๊ะ มานั่งตักนั่งหยังเนาะละเนาะ
หมายถึงอีหล้านั่งเพแล้วก็ตัก จะไปยืนมันงอมหัวสู
โอ้
อ๋อ อ๋อ เขาบอกว่าหื้อนั่งตัก หื้อนั่งลง นั่งลงแล้วตักแก๋ง
อ๋อ อ๋อ นั่งตักแก๋ง ก็สูบ่อู้จบๆ
อ๋อ สูนี่นะ มันตึงนักแก่พัง มันตึงบอกแตะบอกว่านั่นน่ะ ปอเลย ยัง บ่ถ้ากิ๋นจะเกินมันอะหยังจักยังในหม้อแก๋งเนี่ยฮะ อีหล้า มึงคนนึ่ง มึงคนนึ่งเนาะ